ดีจ้า มีอะไรจะบอก OS มีสติกเกอร์ในไลน์แล้วนะ ดาวน์โหลดง่ายๆ Mr. OS Real Gamer ไง มีลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างด้วย จบปะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บโอเคนะฮะเรายังอยู่นะครับยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปที่4แล้วด้วยนะครับผม
ครับผม อยู่กับรายการ Play Hard Talk นะครับแตนมีเสื้อให้ดูสั่งซื้อได้แล้วที่ตัววิ่งด้านล่างหรือเปล่า
ครับผม เฮ้ย เดี๋ยวพี่ทำหน้าที่แทนผมเลยนี่เอาไอ้เรื่องการโปรโมทเสื้อเรื่องอะไรเรื่องเป็นผมสินี่เราตัวสาระนะเราตัวสาระไอ้ตัวโจ๊กนี่ผมตัวดำเนินแต่ตัวผมโอเคนี่ก็ตัวสาระไปนะครับโอเคฮะก็หลังจากที่คลิป3นะฮะที่ทุกคนเก่งกันไว้ว่าเราน่าจะไม่รอดแล้วนะฮะคลิปนี้เราก็จะเอาอีกครับเรายังดังไม่พอฮะมีความรู้สึกว่ามันน้อยเหลือเกินคนดูไม่รู้ทำไมคนสนใจประเด็นที่เราคุยกันน้อยจังนะฮะคราวนี้เราจัดใหม่ฮะคราวก่อนเราเลยนะเกมกับการปกครอง
อ๋อขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษโอเค ครับ การเมืองการปกครองทหาร
ทหารคราวนี้ครับเราเล่นประเด็นใหญ่เลยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนั่นก็คือเกมกับศาสนาครับแต่คราวนี้เราขอเป็นเรื่องของศาสนาคริสต์ซะแหละเพราะว่าศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่จะอยู่ในสื่อบันเทิงซะเยอะไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังนะครับหรือว่าแม้แต่เกมเองก็ตามเชื่อว่าทุกคนที่เล่นเกมอ่ะจะต้องเจอบ่อยไม่มากก็น้อย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ครับผมเสร็จแล้วนี้ฮะมันเชื่อมโยงมาจากตอนที่3เราพูดถึงเรื่องการเมืองการปกครองเนี่ยผมแอบสังเกตเห็นว่าพี่กู้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศาสนามาชนด้วยอยู่บ่อยๆแล้วพอเราคุยกันเสร็จปุ๊บก็เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยศาสนาตกเป็นเครื่องมือของการเมืองการปกครองอยู่เหมือนกัน
ครับผม อืม มานานหลายพันปีแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
หลายพันปีครับ
ยังไงบ้างครับพี่
คือพอเราพูดถึงศาสนาเนี่ยคนโดยเฉพาะยุคใหม่ๆเนี่ย
อืม
มันเซตในหัวว่ามันก็จะมีพุทธคริสต์อิสลามอะไรอย่างนี้คือเป็นศาสนาหลักจริงๆศาสนาโบราณมากมายนะฮะถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยพวกเทพเจ้าของอียิปต์โบราณหรือเทพเจ้าของกรีกโรมันอันนี้ถือว่าเป็นอารยธรรมเก่าถ้าเก่าสุดของโลกพวกเมโสโปเตเมียเขามีเทพเจ้าของเขา
ครับ ครับครับ อ่า
ทีนี้ศาสนาพวกนี้ถูกใช้โดยชนชั้นปกครอง
อ่า
ในการเป็นเครื่องมือหลอกให้คนทำตามคำสั่งของเขาอ่ะเพราะเขาได้สิทธิพิเศษมาจากพระเจ้า
ครับ ครับ
เขาเป็นตัวจุดเชื่อมโยง
อืม
ระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์ธรรมดาเหมือนบางคนอย่างจีนก็บอกว่าตัวเองฮ่องเต้เป็นโอรสสวรรค์อะไรก็แล้วแต่นั่นคือการผสานเอาศาสนามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
ครับ อืม
ในใช้ในการปกครองมนุษย์ในสมัยโบราณที่ยังหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้กับปรากฏการณ์รอบๆตัวอย่างเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้
โอเค
ทีนี้พอเมื่อมันมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยพออย่างเราใช้คำว่าพระเจ้าเนี่ยฝรั่งเขาใช้คำว่า
ครับ
God ก็จริง
ครับ
ถ้า God ของฝรั่งในหนังหรือในเกมเนี่ยบางทีมันไม่ได้แปลว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระเยซูจริงๆก็ไม่ใช่พระเจ้าอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนนิดนึงว่าพระเจ้าในศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับเวลาเขาเรียกตัวเองพระเจ้าไม่มีชื่อ
ครับ ครับ อืม
เขาใช้ภาษายิวเนี่ย
ครับ
ว่ายาเว
ยาเว
ยาเวซึ่งคนไทยเพี้ยนมาเป็นยะโฮวาพระยะโฮวา
อ๋อ
ซึ่ง
ผมเคยได้ยินเพื่อนผมพูด
แปลออกมาตรงตัวว่าเราก็คือเราฉันก็คือฉันฉันไม่มีชื่อ
โอ้โหครับผม
I am what I am นะครับพอเป็นพระเจ้าเนี่ยคำว่า God ของฝรั่งมันก็มีทั้ง
ครับ อืม
God อื่นๆรวมไปหมดเลย
รวมถึงเทพเจ้าต่างๆตามความเชื่อด้วย
โนเทพเจ้าเล็กๆน้อยๆที่โบราณที่ยังมีอยู่บางทีบุตด้าเขายังใช้เป็น God เรียกเป็น God ก็มีบางคนเขาเรียกเหมือนกันนะฮะ
เรียกว่า God ครับครับ ครับ ครับ
ศาสนามันถูกสืบเนื่องถูกใช้เป็นเครื่องมือมาจากอดีตล่วงเลยมาหลายพันปีของอารยธรรมมนุษย์ศาสนาก็ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองเหมือนเดิม
อืม โอเค
นะครับ
อันนี้ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วนะแต่ขอพูดกันก่อนนะครับว่าข้อมูลที่เราพูดเนี่ยเป็นข้อมูลแล้วจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยแล้วแต่จะถกเถียงกันเหมือนเดิมแต่อันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าแม้แต่สื่ออย่างหนังหรือเกมเนี่ยเขาเอามาใช้นะลองดูกันนะลองค่อยๆดูกันนะครับอ่ะเอาเป็นหนังก่อนก็ได้พี่หนังที่เอาคุ้นๆก่อนที่แบบว่าเขาใช้เรื่องพวกนี้มาชัด
คือผมมีหนังยกตัวอย่าง2เรื่อง
ๆเออ
ที่อยากให้ทุกคนไปดูมากนะถ้าใครที่เคยดูแล้วก็ดีใครที่ไม่เคยดูรีบไปดูมันเป็นตัวอย่างของการอธิบายศาสนาได้ค่อนข้างโดนใจผมมาก
ครับ อ่า อืม
และคิดว่าถ้าคนดูมาถึงจุดนี้ก็น่าจะเราน่าจะแบบมีอะไรชอบเหมือนกันนั่นแหละ
ได้
เรื่องแรกคือ Kingdom of Heaven นะ ครับ
Kingdom of Heaven ครับครับ
โอแลนโดบลูมเล่น
ครับโอ้ดีดีมาก
ในเรื่องเนี่ยเป็นฉากหลังเกี่ยวกับการสู้รบในสงครามครูเสด
กูเสด
จะเป็นฝ่ายคริสต์ที่ป้องกันกรุงเยรูซาเล็ม
อืม
กับกองทัพอิสลามที่มาบุกกรุงเยรูซาเล็ม
ครับ
นะครับตัวโอแลนโดบลูมเล่นเป็นแม่ทัพที่ป้องกันเมืองอยู่ชื่อเบเลียมออฟอิบิลินเขาคอยดูแลกรุงเยรูซาเล็มในขณะที่แม่ทัพคนอื่นเขาถอยหนีไปหมดแล้วป้องกันรบเข้มแข็งแน่นหนามาก
อืม
จนกษัตริย์ฝั่งอิสลามในขณะนั้นคือซาลาฮาดินไม่สามารถหักเอาเมืองได้
ครับ อืม โอ้โหกันสุดๆอ่ะ
จนกระทั่งเขาต้องยอมเจรจากันว่าเอาอย่างนี้แกยกเมืองให้ฉัน
อืม
แล้วฉันจะปล่อยชาวคริสต์และกองทัพของแกไป
อืม
โดยที่ไม่เป็นอันตรายเบเลียมตอบตกลงเราจะส่งมอบเมืองให้แล้วก็เราจะขอถอยกลับไปคุณอย่าตามฆ่าเรา
เพราะว่าทางนั้นเขาห่วงเรื่องคนเขา
เขา ห่วงกองทัพห่วงชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครอยากอยู่ต่อก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยซาลาดินก็เข้ามาซาลาดินก็โอเคเจรจาจบหันหลัง
ห่วงเรื่อง กองเขาจะ ครับ อ่า อืม
จะกลับ
อืม
เบเลียมก็สงสัยก็ถามว่าผมถามจริงไอ้เมืองเนี้ยมันสำคัญกับคุณมากนักเหรอซาลาดินบอกว่า nothing บทในหนังนะบอก nothing ไม่สำคัญเลยไม่มีค่าอะไรเลยแล้วเขาก็เดินไปอีก
ไม่มีอะไรไม่สำคัญอะไรเลย
2-3 ก้าวหันหลังก็เดินไปอีก
อ่า
2-3 ก้าวหันกลับมาบอกชูมือ everything สำหรับผมแล้วช็อตซีนเนี้ยมันมีความหมายมากๆไม่มีค่าอะไรเลยแต่มีค่าเหนือกว่าทุกสิ่งมันบอกกับคนที่มีอำนาจด้วยกันก็คือแม่ทัพฝั่ง
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
เหมือนแม่ทัพฝั่งนู้นว่าไอ้เมืองเนี้ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกสำหรับเขาแต่การที่เขายึดเมืองได้มันเป็นจุดที่จารึกชื่อเขาไว้ในประวัติศาสตร์โลกว่าซาลาดินเป็นแม่ทัพเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกอิสลามสามารถรบชนะคริสเตียนได้ซาลาดินคือคนที่มองเหนือกว่า
อืม อืมเข้าใจละอืมอืมอืม
ศาสนาไปแล้วว่าเฮ้ยมันคือหลอกคนมาตายตั้งเท่าไหร่ว่าสู้เพื่อศาสนาสู้อะไร
ครับ อ่าอ่า
จริงๆแล้วไม่สำคัญมันคือทำเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเองทั้งนั้นเลย
ครับโอ
นั่นคือตัวอย่างหนึ่ง้
ครับอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งคือ Joan of Arc
โอ้อันนี้มีเกมด้วย
เป็น วีรสตรีชาวฝรั่งเศส
ครับ
ที่อังกฤษสมัยนั้นยึดฝรั่งเศสครึ่งประเทศยึดได้ครึ่งประเทศเลย
อืม
แล้วโจนออฟอาร์คเป็นแม่ทัพฝ่ายของฝรั่งเศสที่อ้างเหมือนคล้ายๆอ้างตัวว่าได้คำสั่งได้ยินพระสุรเสียงจากพระเจ้าให้มันนำชาติฝรั่งเศสแล้วก็
ครับ อ๋อจำได้แล้ว
รบไล่อังกฤษจนตกแผ่นดินยุโรปไป
โอ้มีการนี้นะครับมีการแบบว่าไม่เชื่อด้วยมีการให้พิสูจน์มีการให้อะไรด้วยผมจำช็อตเหล่านั้นได้หมดเลย
ใช่คือตอนพีคมันก็คือตอนจุดจบของหนังเหมือนกันตรงที่โจนออฟอาร์คสุดท้ายถูกจับ
ครับ ครับ
โดยฝ่ายอังกฤษแล้วก็บอกว่าอีนี่เป็นแม่มด
อ่า ใช่
อีนี่เป็นพวกนอกรีตนอกศาสนาไม่มีจริง
ใช่ ครับ
แล้วก็โดนเผาตายทั้งเป็นก่อนตายโจนออฟอาร์คถูกจับขังอยู่ในคุกตามซีนในหนังก็ถูกจับอยู่ขังอยู่ในคุกแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาได้เจอกับเสียงที่คอยบอกมาตลอดทั้งชีวิตว่าให้ทำนู่นให้ทำนี่ให้ไปบุกนั่นบุกนี่บุกโน่นมาในรูปแบบที่เป็นคน
ครับ ครับ ให้ทำนี่ โอ้โห
มาในรูปแบบที่เป็นคนแล้วก็คุยแล้วเขามาเหมือนกับแบบตอบเช็คประสาทตัวเองว่าแบบคุณคิดว่าเสียงของที่พูดมาเนี่ยมันเป็นของพระเจ้าเหรอคุณไม่ได้คิดไปเองเหรอ
ครับ อืม อืม
แล้วเขายกตัวอย่างมากมายโจนออฟอาร์คคิดว่าเธอมีพลังวิเศษเพราะเธอไปเจอมีดไปดาบเจอดาบเล่มหนึ่งวางอยู่กลางทุ่งนา
อ่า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  อ่า
และไอ้เสียงนั้นตัดภาพให้ดูทีละช็อตเลยไอ้การที่ดาบเล่มหนึ่งจะไปวางอยู่กลางทุ่งนาเหตุผลมีเป็นล้านแปด
ใช่
ทำไมคุณถึงเลือกเชื่อว่าพระเจ้าส่งดาบนี้มาให้คุณเขาก็ตัดให้รู้ว่าอาจจะมีคนฟันกันแล้วไปตายอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ล่วงลงไปเออหรืออะไรก็ว่าไป
หรือมีคนเดินผ่านมาแล้วโยนดาบทิ้งเสยๆเลยเฉยๆคือนี่แหละฝรั่งเขาก็กล้าจับจุดอะไรพวกนี้มา
เออเออเออโดนดันทิ้งเออเออ อืม
ไม่ว่าอธิบายแล้วก็มาตีแผ่ให้เห็นกันว่าเรามีตรวจสอบเช็คคานศาสนาดีจริงเหรอศาสนาศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เขาเช็คตัวเอง
อื
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นมุมมองที่น่าสนใจ
ม ครับโอ้
ถามว่าทำไมเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องเกมกัน
ใช่ฮะตอนนี้ฮะเมื่อกี้เราพูดถึงหนังซึ่งหนังเนี่ยเป็นสื่ออย่างที่บอกฮะเป็น art form อย่างหนึ่งซึ่งเราก็เสพเข้ามานานแล้วแต่ตานี้ถึงเกมบ้างครับแล้วเกมนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าคุยกันนอกรอบนี่เข้มข้นมากเอาซีรีส์ที่ดังซีรีส์หนึ่งก่อนเลยฮะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าพูดปุ๊บทุกคนต้อง get เลย Castlevania ครับเกี่ยวข้องยังไงกับศาสนาพี่
Castlevania มีประวัติศาสตร์ยาวนานเอาเรายกภาค Lord of Shadow มาแล้วกัน เพราะ มันเป็นซีรีส์ท้ายๆหลังๆแล้วนะฮะ
Lord of Shadow ครับ ได้ครับ
ตามเนื้อเรื่องพระเอกเกเบรียลไปรบแล้วเมียตายเกเบรียลสังกัดอยู่ใน
โอ้
Brotherhood of Light คือภาคีแห่งแสงเนี่ย
ครับ ครับ
ไปรบในนามศาสนาอีกแล้ว
อืม
โดนใช้ไปรบอีกแล้วแล้วเมียก็มาตาย
ครับ
พอเขากลับบ้านมาเจอเมียตายก็มีผู้หวังดีมาบอกเขาบอกว่า
อืม
ไปปราบปีศาจนะ
อืม
3ตัวนี้แล้วเมียคุณจะฟื้นคืนชีวิต
ไอ้ยะทำได้ด้วย
มันเป็นพล็อตเกมแอคชั่นอะเนาะโอเคในเมื่อมันมีปีศาจมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรอยู่ในเกมเราหยวนหยวนว่ามันทำได้แล้วกันชุบชีวิต
อ่า อ่า ครับ
แต่เกเบรียลนี่ก็ควงแส้ไปเลยฆ่าแม่งให้หมดเลย
<laughs> ก็เชื่อก็เชื่อ
ก็ใช่ก็เชื่อก็ทำตามสิ่งที่เขาเชื่อ
เออ ครับ
ทำตามสิ่งที่เขาได้รับการสัญญามา
อ่า
ว่าคุณทำแบบนี้คนที่คุณรักจะฟื้นขึ้นมา
ครับ
ไม่ต่างอะไรกับโลกของความเป็นจริงที่บอกว่าไปรบแล้วคุณจะได้ขึ้นสวรรค์
อืม
ไป บริจาคเงินมากๆแล้วคุณจะได้ขึ้นสวรรค์ไม่ต่างกันเลยคือทำตามความเชื่อเขาไปปราบปีศาจจนหมดสุดท้ายเมื่อตอนจบเกม
อืม อืม ครับ
ก็ปรากฏว่าเมียเขาไม่ได้ฟื้นขึ้นมาจริงๆก็คือถูกหลอกโดยปีศาจอีกตัวหนึ่ง
อ้าว ถ้างั้นนะครับ
กลายเป็นว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราเชื่อ
ครับ
พระเจ้าที่เรากราบไหว้เป็นของจริง
ไอ้ยา
มันเป็นกระจกสะท้อนให้คุณเห็นสังคมสังเกตสิ่งรอบๆตัวใหม่ว่าเวลามีคนมาพูดอะไรคุณเชื่อหมดเลยเหรอคุณยังไม่ตรวจสอบเช็คคานแล้วเหรอว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยไม่สังเกตหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
โอ้
ผมมีประโยคนึงที่อยากจะฝากไว้จริงๆมันใช้กับนักการเมือง
ครับ
ผมว่ามันใช้ก็ได้ทุกอย่างอย่าไปฟังว่านักการเมืองพูดอะไรแต่ให้ดูว่าเขาทำอะไรคือเขาพูดอะไรพวกนี้หรือว่าคนอื่นๆนะมันพูดอะไรก็ได้มันโกหกมันตอแหลก็ได้แต่การกระทำไม่โกหก
อืม ครับ อืม
ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเปล่าไม่ใช่แต่คุณทำอยู่ดี
ครับ
นั่นแหละให้ดูที่พฤติกรรม
เอาจริงๆมันใช้ได้กับชีวิตและสังคมเลยครับคือคำพูดอ่ะเราเชื่อถือไม่ได้หรอกเท่ากับการกระทำอันนี้มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับผมมันก็ลมปากเปล่าอะครับฉะนั้นอันนี้ฮะ
อืม ครับ
Castlevania พยายามพูดถึงในเชิงเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเกี่ยวกับความเชื่อ
อ่า
เล่นกับเราตรงนี้ซึ่งณปัจจุบันถ้าพูดถึงสังคมโลกตอนนี้มันทันสมัยขึ้นมันมีอะไรต่อมีอะไรเข้ามาน้องๆบางคนอาจจะกราบไหว้ตามพ่อแม่บางทีก็อาจจะตั้งการสงสัยเกี่ยวกับเรื่องศาสนาผมว่าอันเนี้ยไปลองคิดและไต่ตรองและศึกษาดูให้ดีผมเชื่อว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงความคิดจากเดิมไปมากเท่าไหร่หรอกแต่เราจะรู้สาเหตุและเหตุผลต่อมาฮะอีก
อืม
title หนึ่งซึ่ง title นี้อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่น้องๆบางคนอาจจะแบบเฉียวๆไปแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยมันไปคล้ายกับเกม title ดังมากนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Dante's Inferno ครับมันจะคล้ายกับ Dante ก็คือตัว Devil May Cry นะครับแต่อันนี้คนละเกมกัน Dante's Inferno เนี่ยเป็นยังไงฮะเกี่ยวกับศาสนา
ก็จริงๆทั้งตัว Dante Inferno และ Devil May Cry มีตัวเอกคนเดียวกันที่ชื่อว่า Dante
โอเค
นะฮะแล้วก็ซีรีส์เกมทั้งสองตัวเนี่ย
ครับ
อ้างอิงมาจากบทนวนิยายบทเดียวกัน
อืม
ชื่อว่า The Divine Comedy
อืม
เป็นผลงานของนักแต่งที่มีชื่อว่าดันเต้อาลิเกรีนะครับเป็นชาวอิตาลีนะครับแต่งช่วงปีประมาณปี
ครับ
1400-1500 อะไรประมาณนี้ถ้าผมจำไม่คลาดเคลื่อนมาก
ครับ
ตัวนิยายของเขาจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าดันเต้แต่งเรื่องว่าเขาได้ไปทัวร์นรก
อืม เดี๋ยว
แล้วกลับมา
ครับ
โดยมีคนนำทางทูตนำทางที่ชื่อว่าเวอร์จิล
เวอร์จิลครับ
ครับผมเขาได้ไปเห็นนรกแต่ละขุมขุมขุมแล้วก็ได้กลับมาในโลกมนุษย์คือจริงๆนิยายนี้ผมเข้าใจว่ามันแต่งมาก็เพื่อเหมือนกับแบบว่าสองคนน่ะถ้าเทียบกับทางบ้านเราทางพุทธก็อาจจะอธิบายว่านรกแต่ละขุมเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า
เพื่อให้คนมีความเกลียดชั่วกลัวบาปกลัวว่าตายไปแล้วจะต้องลงนรกขุมไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ โอ้จริงๆมันคือนวนิยายประเภทหนึ่ง
มันคือนิยาย
นิยายประเภทหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วกับบ้านเราเนี่ยเรามักจะเจอแบบนี้กับพ่อมดหมอผีอะไรก็ว่าไปนะฮะอ้างอิงเรื่องอะไรก็ว่าไปนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เสร็จแล้วอันนี้ชื่อสองชื่อนี้มันก็จะไปคล้องกับซีรีส์ Devil May Cry เพราะดันเต้กับเวอร์จิลเป็นพี่น้องกัน
ใช่ฮะ ในเกม Devil May Cry สองคนนี้เป็นพี่น้องกันใช่
อ๋อโอเคชื่อมันก็เลยตรงกันนะครับเสร็จแล้วอันนี้บาปหรือว่าขุมนรกที่ว่าเนี่ยมันคร่าวๆนี่มันจะเป็นอะไรประมาณไหนบ้างครับ
ครับ ก็คือใน The Divine Comedy เนี่ย
ครับ
หรือแม้กระทั่งในเกม Dante Inferno ซึ่งได้อิทธิพลจากนิยายเรื่องนี้มาเต็มๆก็คือ
ครับ
อย่างในเกมอ่ะมันจะเป็นเรื่องที่ว่าเมียของเขาอ่ะตายแล้ววิญญาณของเมียถูกปีศาจถูกเจาะ
อ่า
ซาตานเอาลงนรกไปเขาเลยต้องลงนรกเพื่อไปตามวิญญาณเมียกลับมา
อ่าครับ ครับ
ในขณะที่ในนิยายมันคือการไปเฉยๆไปเที่ยวไปดูดันเต้ลงไปนรกทีละขุมก็จะไปดูว่าแต่ละขุมมันคือขุมของใคร
อ่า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  อืม อืม ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะขุมนรกมันมีทั้งหมดถ้า9ชั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด 9ชั้นมันจะเหมือนแบบเป็นบาปเบาบาปกลางบาปหนัก
ครับผม อ่าแบบหนักครับ
บาปเบาก็พวกราคะลุ่มหลงอะไรแบบนี้
แล้วโมบอะไรก็ว่าไปอ่าอ่าครับผม
คือเขาจะเหมือนแบบจำกัดว่าแบบมันเป็นบาปที่ทำได้ง่ายลืมตัวได้ง่าย
อ่า
เขาก็จะคือจะเป็นขุมต้นๆไอ้พวกขุมลึกๆก็คือพวกที่ทำบาปมหันต์ขุมลึกที่สุดน่าแปลกมากเพราะว่าตั้งแต่ในไบเบิลเอง
ครับ ครับ
ซึ่ง Divine Comedy ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไบเบิลจากศาสนาคริสต์อยู่แล้วมักจะพูดว่าในนรกคืออะไรวะเปลวเพลิงนรกในนรกจะมีแต่ไฟ
ครับ อืม ครับ
มันจะเหมือนแบบแผดเผารุ่มร้อนอยู่แล้วไม่มีความสุขแต่ในนิยายของดันเต้นรกขุมสุดท้ายสำหรับคนที่ทรยศตบัดสัตว์เนี่ยเป็นน้ำแข็ง
อ่าอ่าอ่า โอ้โห
มันเป็น
มันเป็นอะไรที่แบบอย่างเงี้ยเออ
เพราะหักมุมของคนที่แบบพันปีก่อนอะไรแบบมันก็ประมาณ
เออ โอ้โห มันเจ๋งนะผมว่ามันเจ๋งมาก
500-600 ปีก่อนเขา หลอกไปจนถึงว่าโหแต่ละขุมแบบเลวอะไรยังไง
มันชื่ออะไรนะ ผมมันชื่ออะไรนะพี่
betrayal มั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็คือทรยศ
ครับผมแล้วก็ มันคือการทรยศหักหลังแล้วคำว่าทรยศหักหลังนี่มันสำคัญขนาดนี้
คือมันสาเหตุที่เขาวาลูตัวนี้เนี่ยคือให้ค่าให้คุณค่ากับสิ่งนี้มากก็คืออารยธรรมตะวันตกเกลียดการเหมือนกับตบัดสัตว์อะ
คล้ายๆกับบ้านเราเหมือน
เหมือนดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
อ่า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 
คือทรยศต่อกษัตริย์ของคุณก็คือต้องตกนรกขุมสุดท้ายเลยลืมบอกว่าแต่ละขุมนี่จะมีคนดังเซเลบริตี้นะในนิยายคือในนิยายเขาจะเจอว่าขุมเนี้ยขุมราคะอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> จริงอ่าอ่าอ่า อ่า
คลีโอพัตราจะอยู่
อ๋อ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 โอเคโอเคเอ้ยเจ๋ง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 ครับ
เพราะพี่คลีโอพัตราเล่นชู้ อะไรอย่างงี้เล่นชู้ว่าซีซ่าแล้วขุมสุดท้ายเนี่ยเป็นขุมที่จูดาส
ครับ
ยูดาคือคนที่ทรยศพระเยซู
โอ้โห
หรือตัวบรูตัสคนที่ฆ่าจูเลียสซีซ่า
ครับ ครับ
จะอยู่ในนรกขุมนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
โอ้โหเจ๋งมากเลยครับผมนะฮะเนี่ยฮะ
ครับผม แต่เขาเกิดก็อย่างที่บอกว่าตัวเขาแต่งตอนอายุ35เกิดอยู่ช่วง 1,400 1,500 เขายังไม่ทันพวกเซเลบรุ่นหลังๆอย่าง
ครับ
ฮิตเลอร์หรืออะไรพวกนี้เขาไม่ทัน
<laughs> อะไรอย่างนั้นซึ่งถ้าเกิดเอากลับมาเล่นแบบเป็นตลกร้ายเราก็อาจจะเอาเซเลบเหล่านี้ไปยัดอยู่ได้
<laughs> ก็อาจจะได้เจอ
เออก็อาจจะได้เจอนะครับผมนี่อันนี้ไงฮะเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า
ในนั้น อ่า
ตัว Castlevania ก็สนุกแอคชั่นสนุกมากแต่นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าใส่เข้าไปในตัวเนื้องานหรือในตัวเนื้อเกมนะครับขอโทษ Dante's Inferno ถ้าใครยังไม่เล่นไปลองหานะครับแต่โอเคผมขอโทษ rate มันสูงมากนะครับเพราะข้างในนั้นมีฉากโป๊เปลือยมีอะไรเต็มไปหมดเลยความรุนแรงสูงมาก แต่อันนั้นก็แฝงในยะที่พี่กู้พูดไป
ถ้าจะให้ดีก็หา
นะครับ
Divine Comedy มาอ่านแล้วน้องจะเบิกเนตรไปอีก
โอ้โหพี่ แล้ว Divine Comedy พี่ว่านี่มีแปลไทยไหม
นี่ผมคิดว่ามี
อ๋อถ้ามีแปลไทยก็จบเพราะเผื่อน้องๆบางคนนะแหม
ไม่เอาต่อให้ไม่แปลก็น่าอ่านก็คุณก็ฝึกภาษากันหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แหมบางคนไงบางคนไง โอเคแหมพี่ก็พูดง่าย <laughs> โอเคต่อต่อขอโทษครับมาต่อสุดท้ายแล้วตอนนี้ฮะโอ้โหเรียกว่าเป็น
โอเค
title ที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นมหากาพย์ยาวนานมากเลยครับตอนนี้นั่นก็คือ Assassin's Creed ครับแต่ว่าอันนี้เป็น Assassin's Creed ภาค2
ภาค2
ครับผมที่มาจงใจเป็นภาค2แล้วเกี่ยวข้องกับศาสนาตรงๆไปเป็นนี่คืออะไรพี่
ซีรีส์ Assassin's Creed ในบรรดาเกมที่เราพูดคุยมาวันนี้น่าจะถือว่ามีชื่อเสียงแล้วมีฐานแฟนมากที่สุด
ครับ
ในตัวภาค2เนี่ยมันเป็นจริงๆตั้งแต่ภาคแรกแล้วว่า Assassin สู้กับ Templar นี่ได้แรงบันดาลใจจากศาสนาคริสต์เต็มๆเลย
อืม ครับ
คือในโลกของความเป็นจริงเนี่ยของเราเนี่ยมันจะมีกลุ่มอัศวินเทมพลา
Knight of Templar Knight Templar อะไรอย่างเงี้ยครับพี่โอเค
ในเทมพลาที่ออกรบในนามศาสนาคริสต์เหมือนกันซึ่งมันก็มาเชื่อมโยงกับตัวในเกมด้วยว่าอัศวินเทมพลาในเกม
ครับ อืม
Assassin's Creed มันทำหน้าที่ฟังก์ชันคล้ายๆกันสาเหตุที่ภาค 2 โดดเด่นในประเด็นศาสนามากกว่าภาคอื่นก็เพราะผู้ร้ายของภาค 2 คือสมเด็จพระสันตะปาปาคือโป๊ปอเล็กซานเดอร์ที่
โอ้โหขนลุกเลย
6 นะครับหรือ
อธิบายให้น้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าโป๊ปขอโทษโป๊ปนี่คือ
ชื่อจริงว่า สมเด็จพระสังฆราชคือเปรียบเทียบได้กับประมุขแห่งศาสนาคริสต์ใหญ่ที่สุดจะคุยด้วยต้องใช้ราชาศัพท์นะครับ
โอ้ โอ้โหครับ
คือตำแหน่งสูงสุดแล้วสำหรับศาสนาคริสต์เมืองหลวงอยู่วาติกันอยู่กลางโรมเลยนะครับก็ตัวอเล็กซานเดอร์ที่
ครับ ครับ
6 ชื่อจริงโรดิโกโบเจีย
ครับ
ถ้าไป search Google ดูนะวันนี้ว่าในบรรดาโป๊ปทั้งหมดสันตะปาปาทั้งหมดทุกพระองค์
อ่า ครับ
ใครที่ทำระยำตำบอนมากที่สุด
โอ้โห
คือเขาคือคนที่ถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์เลยว่าเป็นโป๊ปที่แย่ที่สุด
อ๋อมันเป็นเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง
นี่เป็นเรื่องจริงเลยเป็น fact เลย
เป็นเรื่องจริงเลยแต่เรื่องจริงการนั้นก็ดีเอกสารอ้างอิงทุกอย่างก็อันนี้เรื่องมันก็นานแล้วเพราะฉะนั้นเขาบันทึกมาว่าอย่างนี้เป็นทั้งกึ่งประวัติศาสตร์พงศาวดารหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นดูไว้โลกสรุปมาว่าคนคนนี้เขาทำอะไรไว้บ้างนะ
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่า โอเคโอเคโอเค ครับ ครับ
จัดปาร์ตี้เซ็กหมู่
ไว้
ในนครวาติกัน
ครับโอ้แจ๋วมากเลยตรงกลางเลยครับแม่แจ๋วจริง
นะครับ เหมือนกับเอาไปจัดในวัดพระแก้วเงี้ยมันใช่เรื่องมันไม่ได้อ่ะ
เออ โอ้โอเคโอเคโอเคพอแล้วหนักแล้ว
คือ แล้วก็ใช้เส้นสายพยายามที่จะแต่งตั้งลูกตัวเองให้เป็นเจ้าแคว้นนะครับ
โอ้โหครับ
ลอบสังหารคู่แข่งทางการเมือง
อืม คุณพระอืม
เพราะว่าในยุคนั้นโป๊ปมีอำนาจมากมากกว่ากษัตริย์
อืม อันนี้ชัดเจนเลย
ใช่ฮะ
ครับ
คือผู้นำทางศาสนาผู้นำทางจิตวิญญาณมีอำนาจเหนือผู้นำทางโลก
พระเจ้าช่วย
เขาแต่งตั้งเขาปลดกันได้
พลังแห่งการมองไม่เห็นนี่น่ากลัวขนาดนี้เลย
อย่าว่าแต่คริสต์พราหมณ์ก็เป็นเราท่องเวลาเราท่องวรรณะสี่วรรณะของพราหมณ์กษัตริย์พราหมณ์ห้าศูทรน้องอาจจะไม่รู้นึกว่ากษัตริย์คือวรรณะที่สูงที่สุดเปล่าครับพราหมณ์คือวรรณะที่สูงที่สุดนะครับ
อ่า โอ้
พราหมณ์แล้วมากษัตริย์แล้วมาแพทย์มาสูตรนะครับ
เอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้เครียดซีเรียสเอามาข้ามมาตรงนี้ก่อนพี่
โอเค ก็โรดิโกบอร์เจียหรืออเล็กซานเดอร์ที่6เนี่ยเป็นผู้นำของเหล่าเทมพลาด้วย
ครับ
เป็นศัตรูกับตัวพระเอกฝั่ง Assassin ในเรื่องคือเอซิโอ
อืม
อดิตอเร่คือเขาก็ต้องตามล่าไล่ฆ่าล้างแค้นกัน
ครับ โอเคครับ
จนกระทั่งตอนจบก็คือพระเอกเราทำงานได้สำเร็จ
ก็คือสังหารได้
มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าผู้นำทางศาสนามันไม่เหมือนกับ2เคสแรกด้วยนะ
ครับ
ตัว Castlevania เป็นเรื่องแต่ง
ครับ
ตัว Dante's Inferno ก็เป็นนิยาย
อืม
แต่เรื่องของ Assassin's Creed นี่เป็นเรื่องจริง
อืม
มันคือโลกของเราที่มันผ่านมาแล้วมันคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมันก็เป็นกระจกสะท้อนได้อย่างดีเลยว่ามันมีศาสนากับการเมืองแยกกันไม่ออกแล้วศาสนาบริสุทธิ์อย่างที่เขาอ้างว่ามันเป็นทุกคนคิดว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม อืม ครับอืมโอเคนะฮะก็รู้สึกในเกมเนี่ยเราก็คือสังหารเขาแหละครับหรือฆ่าเขาได้แต่รู้สึกในชีวิตจริงเนี่ย
ในเรื่องจริงก็เขาตายตามปกติ
โอ้โหลองคิดดูดิว่าเราทรมานขนาดไหนนะครับไว้เราข้ามไปแล้วกันนะฮะโอเคครับถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกหาเกมเล่นหรืออะไรเงี้ยลองดูหนังเรื่องนี้ก็ได้
ครับผม
Spotlight นะครับก็เพิ่งเข้านะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจตอนเทปนี้ on อากาศเนี่ยก็อาจจะลองหาเป็น DVD หรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องดีเรื่องหนึ่งใช่ไหมโอเคนะครับอ่ะ สุดท้ายแล้วครับพี่คุยมายาวมากเลยสงสัยแบบคันเลยอะทำไมเขากล้าวะทำไมคือเขากล้าเอาศาสนาเลยนะเว้ยศาสนาคริสต์เลยนะเว้ยที่คนค่อนโลกขึ้นโลกเนี่ยนับถืออยู่ทำไมเขากล้ามาพูดวะของเราขอโทษศาสนาพุทธเนี่ยแค่จะแตะนิดเดียวนี่แทบระเบิดเลยดีกว่า
ก็ต้องเป็นจุดที่ชื่นชมอารยธรรมของโลกตะวันตกว่าเขามีแนวคิดเรื่อง
อืม
freedom of speech
แปลตรงตัวเลยคือ
เสรีภาพในการพูดจริงๆแล้วมันครอบคลุมถึงเรื่องการแสดงออก
การปกครอง
ไม่เกี่ยวกับการปกครองเสรีภาพในการแสดงออกคือฉันจะพูด
อ๋อ ขอโทษโอเค
ฉันจะทำอะไรก็ได้
ก็ได้ โอเค
คือผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ดี
ครับ
คนมองว่าเฮ้ยเสรีภาพในการพูดแม่งสร้างความวุ่นวายพอพูดอะไรก็ได้ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายคนแม่งก็หมิ่นประมาทกันคนก็ด่ากันคนก็
อืม ถูก
ใส่ความกันอะไร
ใช่พี่
นี่คำพระพูดไว้ถูกเลยว่าถ้าจริงจะเดือดร้อนทำไมในเมื่อมันเป็นเรื่องจริงถ้าไม่จริงก็ไม่ต้องเดือดร้อนสิเพราะมันเป็นเรื่องไม่จริงนี่คำพระนะครับ
<laughs> ผมอาจจะออกจะสับสนนิดหนึ่งนะฮะสรุปสุดท้ายคือเราก็ควรทำตัวนิ่งๆเอาไว้เพื่อที่จะรับว่าถ้ามันไม่จริงก็คือไม่จริงไง
ก็ไม่จริงก็ไม่จริงไง
แต่ถ้าเรื่องจริงก็อ้อนั่นแหละจริง
ก็มึงจริงก็ทำจริงมึงทำเร็วจริงเปล่าให้คนมาด่า
เออ <laughs> น่าคิด
ก็ถ้าทำเร็วจริงๆก็ยอมรับ
ก็โอเคเออก็ถูก
ก็ยอมรับสิ ก็แก้ไขปรับปรุงสิอะไร
เออจริงพี่
นี่คือคำพระเขาว่าอย่างนี้ย้อนกลับมาก็คือว่า freedom of speech มันเป็นระบบที่ทำให้องค์กรอย่างและสถาบันอย่างศาสนา
ครับ ครับ
ซึ่งมีการตรวจสอบเช็คทานน้อยมากในสังคมมีการถูกจิกกัดเบาๆ
อืม ครับ
หรืออาจจะรุนแรงได้ถ้ามันมีข้อมูล
ครับ
อาจจะมีการถูกตรวจสอบขึ้นมาอย่างจริงจังมันเป็นระบบที่ทำให้ มันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่อารยธรรมตะวันตกมันเจริญก้าวหน้ากว่าส่วนอื่นๆของโลก
โอ้โห
อารยธรรมตะวันตกผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วตั้งแต่เชื่ออย่างงมงายเชื่ออย่างไม่มีเหตุผลไร้ข้อสงสัยจนมีการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงจนมีการฆ่ากันล้างบางกันเพราะความเชื่อเพราะศาสนาคือที่สุดของความเชื่อแล้วยิ่งกว่าความเชื่อใดๆที่จะถูกหักล้างได้ศาสนาเป็นเรื่องที่พูดยากสุดละเอียดอ่อนเซนซิทีฟ
อารยธรรมตะวันตก ครับ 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 ฆ่ากัน อืม คือเขาผ่านมาหมดแล้ว
คือพูดเท่าเมื่อไหร่ปุ๊บขึ้นมีคนขึ้นเลยทันที
อืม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 
นี่คือศาสนาในเมื่อองค์กรสถาบันที่มีความแข็งแกร่งขนาดนี้
อืม
ยังถูกเขย่าได้คุณก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาใจกว้างแล้วมันก็เลยทำให้ทุกวันนี้ตะวันตกมันก็ครองโลกครับ
ครับโอ้โหวันนี้ไม่รู้จะปิดยังไงเลยไม่รู้จะสรุปยังไงดีแต่สรุปอย่างนี้ก็แล้วกันครับว่าศาสนาครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะสุดท้ายแล้วศาสนาก็จะสอนให้เราเป็นคนดีนะครับแต่
ผมเชื่อว่าทุกศาสนาดี
ใช่ทุกศาสนาดีหมดนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่สะท้อนมากับสื่อต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเกมเนี่ยพยายามพูดถึงมุมมองอื่นๆให้เราได้คิดให้เราได้วิเคราะห์นะครับแล้วก็เรื่องกับความเชื่อเพราะฉะนั้นขอให้น้องๆเนี่ยเหมือนที่เราพูดเทปแรกๆฟังเอาไปคิดนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อพวกเราก็ได้วันนี้เราอาจจะถูกหรือว่าเราอาจจะผิดก็ได้เพราะนั้นขอให้น้องๆเนี่ยครับลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคฮะวันนี้เครียดอ่ะ <laughs> รู้สึกเครียดอ่ะ
หวังว่าคงจะเต็มอิ่มกันนะฮะ
เออใช่เพราะน้องๆหลายคนก็ชอบพูด
มีคนบอกว่าสั้นจังเลย
สั้นจังเลยไม่ก็แบบโอ้คิดถึงจังอะไรอย่างงี้วันนี้หนักนะเนี่ยแล้วขอร้องเลยครับเอาไปแชร์เอาไปอะไรให้หมดเลยผมอยากดังเหลือเกินนี่
แชร์เยอะ
เกมการเมืองการปกครองเกมทหารแล้วนี่เกมศาสนาแล้ว <laughs> หนักขนาดนี้แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น
แชร์ วิวไม่เยอะผมน้อยใจนะ
<laughs> คือไม่ผมเข้าใจ
ไม่มีกำลังใจจะทำ
โอเคผมเข้าใจนะคือผมเข้าใจแหละว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเครียดมากนะครับน้องๆแต่ถ้าน้องๆเปิดใจรับได้ใครก็ตามที่มาดูตอนนี้แต่คุณผู้ใหญ่ครับบางทีอาจจะมองว่าพวกเราคุยแล้วเด็กๆมาดูอาจจะไม่เก็ตไม่มีสอนเขาสิครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่กู้พูดเสมอพี่กู้ช่วยย้ำหน่อยครับเรื่องการ
คือผมมองว่าผมเคยพูดว่าเด็กอ่ะไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะครับเด็กรู้เรื่องและเราต้องทำกับเขาแบบคนที่คุยรู้เรื่องเราต้องปฏิบัติต่อเขาอย่ามองว่าเขาเป็นเด็กมองเขาว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกับเราอธิบายด้วยเหตุผลกับเขาให้เขาเข้าใจ
ครับ ครับ
ไม่มีประโยชน์ที่จะปิดกั้นข้อมูลข่าวสารหรือความรู้แขนงใดๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณพิจารณาแล้วว่ามันดีหรือไม่ดีก็ตาม
ครับ
คุณคิดว่าไอ้เนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ดีเขาไม่ควรที่จะได้รับรู้ได้เห็นผมไม่เห็นด้วยผมมองว่าถ้าเขาไม่รู้มาก่อนเลยมันก็มีโอกาสที่เขาจะเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันคือเรื่องดีแล้วเขาอาจจะไปทำผิดๆเรียนรู้ผิดๆก็ได้
ครับ อืม ครับ
สู้ให้เขาได้เห็นทุกอย่างแล้วให้เขาตัดสินใจเลือกเองน่าจะเป็นทางที่ดีกว่า
โอเคนะครับเรามาช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาดีกว่านะครับโอเคไปแล้วครับวันนี้ผมกับพี่กู้ลาแล้วครับสวัสดีครับตอนนี้จะหนักกว่าเดิมไหม
สวัสดีครับผม ไม่หรอกมั้ง
ศาสนาคริสต์เลยนะ
ก็เดี๋ยวรอดูฮะ ก็เดี๋ยวรอดู
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station